นะคะสำหรับรุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ขายดียอดฮิตมาตลอดกาลอยู่แล้วนะคะ ก็เลยรีวิวอะไร <laughs> ไม่ค่อยได้มากก็มันก็ดีของมันอยู่แล้วเนาะสวัสดีค่ะทุกคนน้ำอิงนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยน้ำอิงมีกล้องนะคะ ราคาถูกมากนะคะ มานำเสนอน้ำอิงได้ทำการลดราคาลงมา หรือว่าทำโปรโมชั่นนั่นเองนะคะ ก็คือรุ่น HS สี่ สิบสี่ x สี่สิบสี่ SF นั่นเองสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเมื่อก่อนน่ะน้ำอิงก็ขายอยู่ในราคา ห้าพัน กว่าบาท แต่ตอนนี้ก็มาทำโปรโมชั่นเหลือแค่ สี่พันห้าร้อย นะคะ ซื้อกล้องรุ่นนี้ไปจะได้อะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ท่อบังแสงนะคะ มันมาให้อยู่แล้วนะคะ ในตัวนะคะ ต่อได้นะคะ สอง ระดับน้ำนะคะ สาม ขาจับแบบมองลอดศูนย์นะคะ ยี่ห้อน้ำอิง ซึ่งน้ำอิงสั่งทำมาเป็นพิเศษนะคะ ปกติเนี่ยขายนะคะ ไม่ได้ให้ฟรีนะคะ คู่ละ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ แต่วันนี้นะคะ สี่พันห้าร้อย แถมไปให้เลยนะคะ อีกหนึ่งคู่ ต่อไปก็จะเป็นพวกหกเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ผ้าเช็ดเลนส์นะคะ คู่มือ แล้วก็ข้อมูลนะคะ ของ Discovery นะคะ และฝากระดกหน้าหลังนะคะ ให้ไปเลยสำหรับตัวกล้องนั้นก็เหมือนเดิมปุ่มอะไรก็เหมือนเดิมนะคะ มาที่ตรงนี้ก็คือปุ่ม up down นั่นเองนะคะ ส่วนขวามือน้ำอิงนะคะ ก็คือซ้ายขวานะคะ ซ้ายมือน้ำอิงตรงนี้นะคะ ที่เห็นเป็นเลขต่างๆนี่นะคะ นั่นคือปุ่มปรับหลานะคะ ยิงระยะไหนปรับหลาที่ระยะนั้นนะคะ ถ้าไม่ปรับภาพมันจะไม่ชัดนะคะ ขยับมาตรงนี้นะคะ นั่นก็คือเขาเรียกว่ากำลังขยายนะคะ เวลาเราซูมเข้าซูมออกนะ จะเอากี่เท่า สิบ เท่านะคะ สิบเอ็ด เท่า ถ้าถอดฝากระดกออกมาข้างหลังตรงนี้นะคะ ที่หมุนได้เขาเรียกว่าตัวปรับสายตาสำหรับคนที่สายตาสั้นหรือสายตายาวนะคะ ถ้ามองกล้องไม่ชัดนะคะ มาปรับตรงนี้ด้วยนะ อย่าลืมสำหรับกล้องรุ่นนี้นะคะลำกล้องท่อนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบ มิลนะทุกคน หน้าเลนใหญ่ สี่สิบสี่ มิลนะคะ มาทุกคนคะ เดี๋ยวเรามายิงตั้งกล้องกันก่อนนะคะ ระยะยิงตั้งกล้องคือ ยี่สิบห้า เมตรนะคะ มา อย่าลืมตัวปรับหลาข้างๆนะคะ หมุนมาที่ ยี่สิบห้า ด้วย อ่า ยี่สิบห้า ตอนนี้น้ำอิงซูมอยู่ประมาณ เก้า เท่านะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าซูมกี่เท่าก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเส้นเล็งแบบ FFP ขยายตามนะคะ เริ่มยิงตั้งกล้องนะคะ อ่า เรียบร้อย ทุกคนเรามาเอาเส้นเล็งนะคะ วางทาบตรงกลาง แล้วดูนะคะว่าลูกกระสุนมันตกลงมาที่เลขอะไรในเส้นเล็ง มันอยู่ประมาณเลขสองนะคะ ข้างล่างสองแล้วก็อยู่ด้านขวาประมาณหนึ่ง ล่างสองขวาหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็อ่า อัพขึ้นไปสองนะคะ แล้วก็เอาเข้ามาซ้ายหนึ่ง อ่า มาที่ปุ่มอัพกันก่อนนะคะ ดึงขึ้นนะ ดึงขึ้นเสร็จแล้ว อัพ อัพคือ U นะคะ ลูกศรชี้มาทาง U มาทางนี้ก็หมุนมาตามลูกศรเลย ตอนนี้สังเกตดูว่ามันไม่ตรงสองนะคะ มันอยู่ครึ่งหนึ่งนะคะ ไปปลายนะคะ เราก็สังเกต หนึ่ง สอง สาม อยู่ประมาณสามขีดเนาะ ก็หมุนมาเลยค่ะ สองเลขนะคะ หนึ่ง สอง อ่ะ อยู่ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็กดลง ส่วนปุ่มขวามือก็ดึงขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็เอาเข้าซ้ายมาหนึ่งนะคะ ซ้าย ซ้ายคือตัว L นะคะ ลูกศรให้หมุนขึ้นนะคะ แล้วก็หมุนไปหนึ่งเลข ตอนนี้ขีดมันอยู่ประมาณนี้นะคะ สาม อีกขีดหนึ่งจะครึ่ง หมุนมาทางนี้ อ่ะ ก็อยู่ประมาณนี้แล้วก็กดลงไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวยิงนัดที่สองค่ะ เล็งที่เดิม โอเค เรียบร้อย เข้ามาแล้ว เดี๋ยวยิงซ้ำนะคะ อีกนัดหนึ่งนะคะ เพื่อความชัวร์ว่ามือเรานิ่งไหมนะคะ อ่ะ เรียบร้อย เป๊ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูเป้ากันค่ะทุกคน ไป ปืนเคลียร์แล้วค่ะ อ่า นี่ค่ะ ยิงตั้งกล้อง ยี่สิบห้า เมตรนะคะ นัดแรกลงมาตรงนี้นะคะ สอง แล้วก็ออกขวาไปหนึ่งนะคะ น้ำอิงก็ปรับนะคะ เข้ามา สอง นัดซ้อนนะคะ เรียบร้อย ง่ายมากนะคะ สำหรับกล้องอ่าแบบเส้นเล็งขยายตามนะคะ สำหรับรุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ขายดียอดฮิตมาตลอดกาลอยู่แล้วนะคะ ก็เลยรีวิวอะไร <laughs> ไม่ค่อยได้มาก ก็มันก็ดีของมันอยู่แล้วเนาะทุกคนคะ หลังจากที่เราตั้งกล้อง ยี่สิบห้า เมตรเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการ set zero นะคะ สำหรับน้ำอิง น้ำอิงจะเซตทุกครั้งเลยเพื่อกันลืมนะคะ เวลาเราไปยิงที่ระยะต่างๆ แล้วเรากลับมายิงที่ระยะ ยี่สิบห้า เมตร เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องหมุนมาที่เลขศูนย์นะคะ ก็มาใช้อุปกรณ์กันนะคะ นั่นก็คือหกเหลี่ยมนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าปกติอะหกเหลี่ยมที่แถมไปให้ในกล่องอะมันจะเป็นหกเหลี่ยมแบบใหญ่นะ ซึ่งมันใช้ไม่ได้นะคะหลายคนก็จะถามนะคะว่าทำไมมันใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าโรงงานเขาแถมมาให้อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาอุปกรณ์มานะคะ อ่า แล้วสังเกตดูนะคะ มันจะไม่มีปุ่มอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นเราจะเซตตรง เราจะไข อ่า น็อตให้มันหลวมก่อนนะคะ ทุกรูเลยนะคะ ทำให้หลวมทุกรูเลย มันจะมีอยู่ประมาณสี่รูด้วยกันนะคะ อ่า ได้ละ เสร็จแล้วปุ๊บ รวมแล้วปุ๊บ ดึงอย่างง่ายดายนะคะ แล้วหาเลขศูนย์ นี่ค่ะ เลขศูนย์อยู่ตรงนี้นะคะ เอาเลขศูนย์มาวางทาบตรงกลางให้ตรงกับเส้นสีขาวนะคะ ให้ตรงกันเลย พอตรงแล้วปุ๊บ หมุนน็อตเลย หมุนให้ตึงมือทุกรูเลย สี่รูด้วยกันเรียบร้อย set zero ของน้ำอิงนะคะ ง่ายดายมาก ต่อไป อย่าลืมนะคะ ถ้าเซตสูงต่ำแล้วมาเซตซ้ายขวาด้วยนะคะ เหมือนเดิม คลายน็อตออกเลย เหมือนเดิมทุกรูเลยนะอ่า อันนี้หลุดง่ายมากนะทุกคน ดึงออกได้เลย ต่อไปเอาเลขศูนย์นะคะ มาวางให้ตรงกับเส้นสีขาวตรงนี้ อ่า พอตรงแล้ว ล็อกเลย เรียบร้อยทุกคน set zero ง่ายดายมาก ต่อไปเดี๋ยวน้ำอิงจะไปทำการยิงที่ระยะ ห้าสิบ เมตรกันดูนะคะ ว่ากลุ่มจะเป็นยังไงนะคะ แล้วเส้นเล็งถ้ามองไปในระยะ ห้าสิบ เมตรจะเป็นยังไง เราควรจะซูมที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ ป่ะ ก่อนอื่นนะคะ น้ำอิงจะยิงเนี่ย น้ำอิงก็จะทำการปรับหลา หมุนมาที่ ห้าสิบ เมตรนะคะ ปุ่มซ้ายมือ หลังจากนั้นกำลังขยายเนี่ย น้ำอิง ตอนนี้น้ำอิงอยู่ที่ประมาณ สิบ สิบ เท่านะคะ แล้วก็ปรับสายตาก็ปรับเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มทำการยิงกันเลยนะคะ ยิงแบบไม่ต้องปรับอะไรเลยนะคะ จากตั้งกล้องมาที่ ยี่สิบห้า เมตร แล้วก็มายิง ห้าสิบ เมตร แบบไม่ต้องปรับอะไรเลยนะคะเหมือนจะแอบลั่นด้วยซ้ำนะคะ นัดเมื่อกี้ ขออีกรอบนึงนะคะ ลมมา อืม อีกนัดหนึ่ง เป้าสั่นเลยอะลม โอเค เรียบร้อยค่ะ สามนัด เดี๋ยวเราเดินไปดูเป้ากัน ปืนเคลียร์นะคะ ทุกคนคะ และนี่ก็คือระยะ ห้าสิบ เมตรนะคะ แบบไม่ได้ปรับอะไรเลยนะคะ ก็มาอยู่ประมาณนี้ สาม นัดนะคะ อ่า สำหรับน้ำอิง น้ำอิงก็ว่ามันก็ใกล้เคียงแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ความเป๊ะเลยเนี่ย ก็กลับไปปรับกล้อง ขยับซ้ายเข้ามานิดนึงนะคะ มันก็จะ center แล้ว ส่วนสูงต่ำเนี่ย มันโอเคแล้วนะคะ ไม่ต้องปรับแล้วก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้ ต่อไปน้ำอิงจะยิงในระยะ หนึ่งร้อย เมตร แบบไม่ปรับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เมื่อกี้เรายิงที่ ห้าสิบ เมตร แล้วเราจะขยับมายิง หนึ่งร้อย นะคะ อันดับแรกที่น้ำอิงจะทำก็คือปรับหลานะคะ ปรับหมุนมาที่ หนึ่งร้อย นะคะ เรียบร้อยนะคะ ส่วนกำลังขยายน้ำอิงยังอยู่ สิบ เท่านะคะ อ่า แล้วก็ปรับสายตา ค่าสายตาก็ปรับเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคน สาม นัดนะ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย อ่า อันนี้ก็คือระยะหนึ่งร้อยเมตรนะคะ ที่น้ำเองยิงไปก็สังเกตดูมันก็เกาะกลุ่มกันอยู่กลุ่ม เป็นกลุ่มดีอยู่นะคะ แล้วความห่างมันก็ประมาณหนึ่งคืบเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวน้ำเองจะกลับไปนะคะ ที่กล้องนะคะ แล้วทำการเล็งเผื่อ คราวนี้จะไม่ปรับแล้วนะคะ แต่ใช้การเล็งเผื่อ โดยที่เราจะไปส่องในเส้นเล็งดูว่าตัวเลขที่กระสุนมันตกลงเนี่ย มันอยู่ประมาณเลขอะไร แล้วเราก็เอาจะเอาเลขนั้นน่ะที่กระสุนตกอ่ะ ขึ้นไปวางทาบตรงนี้แล้วก็เล็งนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวทำการ mark ไว้ก่อน mark รูกระสุนไว้ เรียบร้อย เดี๋ยวกลับไปที่ปืนกันแล้วเล็งเผื่อกันปะ จะเล็งเผื่อเลยนะคะ โดยการเอาเส้นเล็งทาบดูนะคะ ว่ามันอยู่ที่ประมาณเลขอะไร อยู่ประมาณเลขสองอีกแล้วเหมือนเดิม ตามมาตรฐานเลย ต่อไปจะเอาเลขสองเนี่ย ข้างล่างเนี่ยเลขสองขึ้นมาวางทาบข้างบน วางทาบเป้าแล้วก็ยิงนะคะ อ่า เริ่มเลยนะคะ สามนัด หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือนะคะ เรียงกันมาเป็นกลุ่มนะคะ สามนัด ก็มันจะออกขวานิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ปรับเข้ามาทางซ้ายตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้มันเป๊ะกว่านี้ก็กลับไปที่กล้องนะคะ แล้วทำการปรับก็ได้เหมือนเดิมนะคะ ดึงขึ้นแล้วก็หมุนอัพขึ้นไปสองเลข แล้วก็อาจจะขยับซ้ายเข้ามานิดนึงนะคะ ครึ่งนึง ครึ่งมิลก็ได้ อะไรอย่างนี้เนาะ โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะคะสำหรับระยะ หนึ่งร้อย เมตร รุ่น HS สี่ถึงสิบสี่ x สี่สิบสี่ นะคะ ก็ถือว่าทำได้โอเคเลยนะคะสำหรับระยะนี้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจ ก็เหมือนเดิมค่ะ โทรมาแล้วก็ add ไลน์ที่ ไลน์ แอดใส่แอดข้างหน้านะคะ แล้วตามด้วยน้ำอิงเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วทักมาสอบถามได้ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ